ตัวนี้เป็น 9 มิลนะครับ100 นัด แล้วก็ เดี๋ยวไปดูนะครับพี่ผมนี้ผมโปรนะครับวันนี้ผมจะ เรียกว่าโปรก็ได้พี่หรือว่าเรียกว่าโละเลยก็ได้นะพี่ผมจะโละออกหมดเลยน่าจะประมาณ100ท้ายนั่นพี่ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวถ้าดูไม่ทันจะดูด้านล่างเดี๋ยวผมลงใต้โพสต์ให้ 0650979599 ให้ง่ายสุดคุณพี่ทักทางไลน์นะครับเอาชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมนะครับจะเอาเป็นโอหรือเอาเป็นปลายทางเลือกเอานะพี่ส่วนเรื่องเบอร์โทรก็เบอร์นี้ นะฮะ ฟืบไปดูบรรยากาศสดๆนะครับผมถ่ายทำวันนี้วันที่15นะครับผมจะโปรชุดนี้ออกหมดเลยวันนี้นะครับ โปรเอาจนหมดนะครับถ้าเดาไม่ผิดนะประมาณ3วันนะครับ มีพยุงหลุดอยู่1ตัวมีว่างตัวเดียวนะครับมีตัวนี้นะครับเป็นพยุงตัวใหม่ด้วยนะฮะพี่ส่งไปแล้วเมียด่านะครับ รับไม่ได้นะครับประมาณนี้แล้วสวยด้วยพี่งานนี้งานคัดด้วยนะฮะ ผมโปรรวมกล้อง red dot นะครับโปร 2,500 อันนี้คือตัวท็อปสุดนะครับโดยปกติราคาอยู่ที่ 4,000 กว่ารวมกล้อง 4,500 นะครับผมโปรเหลือ 2,500 มีตาไม้สวยนะครับด้านนี้ช่วงชักอยู่70เซนน้ำหนักก็ประมาณ 2 โล.4 นะครับ ถ้าพร้อมใช้งาน เลือกเอาได้จะเอากล้องยิงกลางวันหรือจะใช้เลเซอร์นะครับไปดูตัวอื่นพี่อันนี้คือตัวแพงสุดแล้ว 2,500 <laughs> เป็นยังไงวะ ผมมีตัวไม้ประดู่แก่นครึ่งนึงนะครับแบบนี้นะครับ จะหมดแล้วพี่เหลือไม่เยอะนะครับประดู่ผมดูแล้วก็น่าจะประมาณสัก10กว่าๆนะครับ วันนี้ดูแล้วก็น่า จะหมดคุณพี่รีบทักนะครับถ้าเกิดสนใจดูอยู่นะฮะลังเลอยู่นอนไม่หลับเด้อนะครับ น้ำหนักตัวประดู่นี้อยู่ประมาณ2กิโลกรัมพอดีมียางแบบนี้ให้2ชุดยางดีสุดแล้วนะครับพี่มีลูกปืนยัดด้านหน้าความแรงไม่สะสมใจคุณพี่ก็ดึงตัวนี้ขึ้นมาครับลูกปืนไปอีกมันก็จะสั้นลงพอดีพอดีตัวง่ามทำเซฟกันลั่นต้องบอกทุกรอบเพราะสำคัญมากนะครับถ้าไปทำเองคุณพี่ต้องถอดนะครับถอดออกไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลั่นรูดเอาเหล็กตัวใหม่โอเค โปร 1,300นะครับ ตัวไหนก็ 1,300 หุนหวยพี่เนี่ยตัวนี้งานไม้ประดู่แก่นครึ่งนะครับแบบนี้ฮะแก่นมันมีครึ่งเดียว เนี่ยอย่างเงี้ยอันนี้ด้านนี้มันจะขาวหน่อยนะครับอีกด้านนึงก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะครับ ปกติชุดบนก็คือมันจะเหมือนกันหมดเลยใช้งานได้เหมือนกันหมดเลยพี่แต่ว่าแตกต่างก็คือเรื่องตัวบรรท้ายนะครับแล้วก็ ส่วนด้านนี้นะครับ มีไม้อันนี้เป็นไม้ตะโกนะครับ ไม้ตะโกจะมีน้ำหนักมากกว่านี้นิดนะครับ อย่างเงี้ย ตัวประดู่จะวิ่งอยู่2โลนะฮะตัวนี้อยู่ที่ 2.4 เนื้อมันจะแข็งมาทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ ยาวโดยรวมอยู่ที่เมตร12 เซนช่วงชักผมทำอยู่ที่70วัดจากหัวไกปืนตรงนี้นะครับไปถึงตัวง่ามแบบนี้นะครับเนี่ยอยู่ที่70เซน ก็ถือว่าดีนะพี่เอาไปไล่นะครับหรือว่าสายล่าแล้วก็ใช้ลูกเหล็กจะเอาไปไล่ก็ใช้ลูกแก้วนะครับ ส่วนยางผมก็มีให้นะฮะพี่อย่างเงี้ยตัวชุดหนึ่งเนี่ยตัวยางที่เขา กลัวโกงกลัวแรงต่างไม่ต้องไปซื้อที่อื่นพี่เอาที่นี่เลยครับเพราะว่าหนึ่งผมมีงานเลยสั่งปุ๊บเขาส่งเลยพี่เขามีคนส่งอยู่แล้วคนจัดส่งอยู่แล้วนะครับ มีกำคอ ร่องแก้มเรียบๆแบบนี้นะครับเนี่ยโปรหมดเลย 1,300 หุนหวย นะฮะอันนี้ตัวง่ามนะครับ เดี๋ยวบรรยากาศเดี๋ยวไปดูข้างในอีกนะครับ เนี่ยอันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นไม้ตะโกทั้งหมดเลยพี่ ผมโปรโละหมดนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมีชุดใหม่เข้ามานะครับมันก็จะเป็นอีกแบบอื่นแต่ว่าราคานี้จะไม่ใช่ราคานี้นะครับราคาจะวิ่งอยู่ที่ 1,900 นะครับ ผมหุนหวยมันก็เลยจะโละชุดนี้ออกนะครับเพราะว่าต้องการเอาชุดใหม่เข้านะครับจะใช้ตัวใหม่อยู่ประมาณอาทิตย์นึงแต่ผมจะโละชุดนี้ออกก่อนนะครับใช้เวลาประมาณ3วันคุณพี่ถ้าดูแล้วถ้าเกิดจะสนใจในราคาถูกนะครับต้นทุนไม่เยอะหาเงินได้ยากเศรษฐกิจไม่ดีนะครับคุณพี่รีบทักเลยนะครับ ยิ่งเงินได้น้อยนะครับ แล้วถ้าเกิดพี่ไปโดนเขาโกงมาอีกนะครับสั่งแล้วเขาไม่ส่งนะครับหรือว่าไปมัดจำแล้วมันนานเกินอะไรต่างๆ ดูค่ายผมเลยนะครับนี่ดูที่นี่เลยนะครับ สีมันก็จะออกเป็นขาวๆนะครับคุณพี่บอกผมหน่อยทักมาเอาตัวสีขาวๆหน่อยชอบนะครับหรือว่าชอบแบบสีคล้ำๆหน่อยก็ได้นะฮะ เนี่ยมันจะออกคล้ำๆหน่อยเป็นไม้ตะโกเหมือนกันนะฮะคุณพี่อย่างเงี้ย ชอบคล้ำๆหน่อยก็เป็นแบบนี้นะครับไม้พวกนี้ข้อดีก็คือ มันไม่มีรอยแตกนะครับไส้มันไม่เน่ามันเป็นเนื้อแน่นๆกันทั้งหมดเลยนะครับ ไม่เหมือนกับไม้บางชนิดที่มันต้องอาศัยการระบายน้ำอะไรต่างๆมันจะไส้มันจะเน่าเขาเรียกนะครับ อันนี้เป็นไม้ตะโกนะครับแข็งแรงหน่อยก็เล่นไม้ตะโกนะครับหรือชอบสีสันขึ้นมาหน่อยอย่างนี้นะฮะ คุณพี่ก็เอาอย่างเงี้ย ก็เอาเป็นไม้ประดู่นะครับประดู่ที่มันมีแก่นด้านนึงเนี่ยผมลดออกไป เหลือ 1,300ทั้งหมดเลยพี่หุนหวยนะครับส่วนประดู่บางตัวที่มีแก่น2ด้านผมโปรเหลือ 1,500 ต่างกัน200นะครับอย่างเงี้ย ชอบแก่นชอบสีหน่อยคล้ำหน่อยต่างๆก็ดูประมาณนี้สวยมากพี่นะ ตัวนี้ ราคาตอนนี้นะครับที่ทำบางเจ้าก็อาจจะมีก๊อกๆแก๊กๆหน่อยทำเหมือนผมอย่างนี้นะครับราคาจะวิ่งอยู่ 2,000 กว่าทำไม่ได้1,000 กว่าบาทนะครับเพราะว่าในเรื่องต้นทุนนะครับตัวชุดบนตัวง่ามตัวไกปืนอะไรต่างๆนะครับ ตอนนี้ราคาของผมถูกที่สุดในเมืองไทยนะครับแล้วก็เป็นค่ายที่ใหญ่ที่สุดแล้วถ้าเกี่ยวกับปืนหนังสติ๊กแล้วก็ทำนานที่สุดนะครับพี่ผมทำมา6 ปีปืนหนังสติ๊กผมทำเป็นเจ้าแรกนะครับ ตัวง่ามตัวต่างๆผมคิดค้นเองทำเองหมดสั่งเข้ามานะฮะแล้วก็มาประกอบ เพราะฉะนั้นก็คือทำมานาน ข้อดีก็คือคุณพี่สั่งปุ๊บส่งเลยครับพี่วันต่อวันนะครับ ทางภาคอีสานนะฮะกทมวันเดียวถึงสั่งวันนี้นะวันนี้วันที่15นะครับ วันที่16ถึง อย่าลักก็ไปซื้อเลขก่อนนั่นแหละนะฮะ <laughs> โอเค เดี๋ยวฝากกดติดตามด้วยเด้อพี่นะฝากกดแชร์ด้วยนะครับส่วนถ้าเกิดสนใจนะครับจะหมดแล้วเด้อเหลือแค่นี้พี่ไม่มีแล้วนะครับ 0650979599 นะครับหุนหวยเลยลดทิ้งหมดเลยนะครับราคา 1,900 นะครับ ปกติประดู่ผมทำอยู่ที่ 1,700 ถึง 1,900 ไม้ตะโกวิ่งอยู่ 1,900 นะครับ ก็เลยตัดสินใจลดทิ้งเลยพี่เอาหมดนี่แหละนะครับแล้วก็อาจจะ เหมาะเจาะกับลูกค้าที่ก็ต้องการแบบ ทุนทรัพย์ไม่เยอะหน่อยหาเงินได้ยากอะไรต่างๆก็เอาในราคานี่แหละยิงได้เหมือนกันอะไรต่างๆนะครับแล้วก็เป็นปืนไม่มีตำหนิด้วยเป็นปืนตัวใหม่ด้วยนะครับ โอเคขอบพระคุณครับนะฮะขอบพระคุณครับ